วิธีใช้งานไฟสปอตไลท์โซล่าเซลล์เปิดปิดอัตโนมัติ มีแผงโซลาร์เซลล์แยกต่างหาก กันน้ำได้ระดับ ไอ พี หกสิบเจ็ด เปิดทิ้งไว้ทั้งคืนไม่เสียตังค์สักบาท ยุคนี้ใครเขาเปิดไฟแล้วเสียตังค์กัน เขาใช้โซลาร์เซลล์กันหมดแล้ว แล้วตัวเนี้ยราคาแค่ร้อยนิดๆเอง แล้วส่งฟรีด้วย ก็เลยจัดมาสักตวง มีแผงโซลาร์เซลล์ มีไฟสปอตไลท์ มีรีโมท มีขาจับ มีถ่านแบตเตอรี่รีโมทให้ นี่คือขนาดของไฟสปอตไลท์ นี่คือขนาดของโซลาร์เซลล์ ลืมวัดก่อนติดตั้งก็เลยได้ปีนขึ้นไปแบบนี้ ผมจะติดใต้หลังคาแบบนี้ cable tie มัดข้อต่อไว้ โซลาร์เซลล์ก็วางแบบนี้เลยครับ รับแสงได้ดีตั้งแต่เช้าถึงเย็น รอจนมืดก็ได้เวลา test กันแล้วครับ อันนี้เป็นการเพิ่มลดแสงนะครับ ระยะใช้งานของรีโมท สิบ เมตรนะครับ ความสว่างของตัวนี้ ยี่สิบห้า วัตต์ก็จะประมาณนี้นะครับ ข้อดีของเจ้าตัวนี้ก็คือไม่เสียตังค์ครับเวลาเปิดไฟ แผงโซลาร์เซลล์แยกจากตัวไฟทำให้เลือกทิศทางของสปอตไลท์ได้ดีกว่าแบบที่ติดอยู่กับตัวสปอตไลท์ ข้อดีอย่างหนึ่งคือเปิดปิดอัตโนมัติครับแต่นะครับแต่ไฟตัวนี้ความสว่างพอประมาณนะครับ เพราะว่ากำลังไฟ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ แต่สำหรับผมแล้วมันเหมาะกับผม เพราะว่าไม่ต้องการความสว่างอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะต่างจังหวัดมันมืดมาก ขอแค่เปิดไว้ทั้งคืนไม่เสียตังค์เห็นไหมครับ ตอนนี้มันตีห้าครึ่งนะครับ คุ้มจริงๆ เปิดทั้งคืนไม่เสียตังค์สักบาท กดในตะกร้าสีส้มก็ได้เลยครับ แล้วพบกับพี่หนอมใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ